สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เหมาะกับคนที่เดินทางบ่อยมากๆด้วยเครื่องบิน
อืม อืม
บ่อยไหมคุณพี่
ก็นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
บ้างเป็นบางเวลา
บะ
<laughs> เดินทางเดินทางเป็นบางเวลา
เป็นช่วงๆแล้วแต่ช่วงว่างานวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะเขาบอกว่าคนที่ขึ้นเครื่องบินบ่อยๆเนี่ยเป็น
เป็นช่วงๆเออ อะไรเอ่ย ค่ะ
jet lag กันเยอะ
อ๋อ
อ่า jet lag นี่ต้องเล่ากันก่อนเลยว่าเป็นอาการแบบว่า
เออมันคืออะไร
รู้สึกเหนื่อยง่าย
อืม
วิงเวียนศีรษะอารมณ์หงุดหงิดชีวิตไม่ดี
อืม อืม
กลางคืนนอนไม่หลับนอนหลับแต่กลางวัน
อืม อืม
คือบอกเวลามันเปลี่ยนไงมันหมุนไงเนื่องจากที่เราเนี่ยขึ้นเครื่องบินบ่อย
อืม
หรือว่าไปประเทศที่ไกลๆอืมถูกต้อง
อ๋อไปไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้
ก็คือทีนี้นะคะ เว็บไซต์ใหม่ล่าสุดนี้เขาสำรวจมาเลยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยไม่อยากเป็น
อืม
jet lag คือหาวิธีทางแก้ยาก
อือฮึ
บางคนบอกว่าทำไงดีล่ะ
ค่ะ
ชีวิตฉัน
อืม นั่นน่ะสิ
jet lag ทีนึงก็เสียเวลาไปหลายวันและ
ใช่มัน
ฉันจะมีวิธีการยังไงดีไหม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมมันจะรู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมุติว่าคนไปทำงานนะคะอาจจะต้องพักไปเลยวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ ถูกต้องเลย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอาการ jet lag เนี่ยมันก็แบบทำให้การงานเสียด้วยหรือแบบไปเที่ยวก็อดเที่ยวไปสักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอะไรอย่างนั้น ค่ะ โดยทางนี้นะคะเขาได้สำรวจโดยสอบสอบถามผู้ที่โดยสารเครื่องบินเป็นประจำจำนวนหกพัน
ค่ะ
คน เขาบอกว่า
ค่ะ
สี่ในห้าเนี่ยที่เคยเดินทางเที่ยวไปไกลมากๆนะคะ
อือฮึ
เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยใช้เวลา สองถึงสาม วันเลยนะพี่นุ่งนี้ในการพักฟื้น
ค่ะ ฮะจริงเหรอ
จากอาการเจ็ตแลกเฮ้ยบางคนมันนานกว่านั้นนะ
โอ้โห
ถ้ามินจำไม่ผิดเคยคุย บางคนก็นานมากๆเลยนะคะ
เออ
นอกจากนี้นะคะ เราเลยสำรวจกันค่ะว่ามีวิธีใดบ้าง
ที่จะป้องกัน
ที่จะช่วยลดใช่ป้องกันอาการเจ็ตแลก
อ่า อือฮึ
วิธีแรกก็คือ
อือฮึ
รับประทานอาหารอ้าว
อันนี้คือตามตามที่สอบถามมาจากแบบหลายๆคนที่มีอาการ
งง ถูกต้อง
jet lag แล้วก็ได้ทำการแบบว่า
ใช่ ทดลองมาแล้วกับตัวเองเนี่ย
ทดลองกับตัวเองมาละเอ
ฉันหายแน่นอนนะคะ
อ
อย่างแรก รับประทานอาหารเอางงต้องรับประทานสิคะ
แน่นอนก็ต้องรับประทานอาหารอยู่แล้ว
<laughs> ไม่เขาบอกว่าควรเลือกบริโภคอาหารสด
ค่ะ อ๋อ
ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในมื้อเบาๆเบาๆนะพี่นุ้ยอาจจะเป็นพวกแบบ
อ่าโอเค เบาๆอือฮะ
สลัด ซุปไม่ใช่แบบว่าข้าวขาหมู
ค่ะ โอ้มันก็จัดหนักไป
ข้าวหมกไก่ ชาบูแบบบุฟเฟ่ก่อนขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวไหมเขาบอกว่าอืมเขาบอกว่าผู้ถูกสำรวจร้อยละหกสิบหกนะคะ
<laughs> จัดหนักเออ ให้ทานเบาๆค่ะ
ได้ทดลองแล้วก็ได้ผลจริงๆสำหรับวิธีนี้
ค่ะ
ก็จริงๆอ่ะพี่นุ่มนี้ใครจะแบบว่าให้ท้องมันแบบแน่นไปหมด
อืมพอขึ้นเครื่องมันจะมีการแบบโครกครากโครกครากอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่ควรจะทานเยอะเกินไป
บางทีอาจจะอาเจียนด้วย อาจจะอาเจียนด้วยไหม ถูกต้องเลยนะคะ
ค่ะ
ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าให้ยืดเส้นยืดสาย
ค่ะ
ร้อยละหกสิบห้าของผู้ถูกสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าการแบบยืดออกกำลังกายเบาๆ
อืม เบาๆ
ยืดเส้นยืดสายระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ย
อืม
แล้วก็แบบว่าจะดีมากค่อยๆทำไม่ต้องทำแบบแบบโวกเวกนะ
ค่ะ
<laughs> ค่อยๆขยับหน่อย
ค่อยๆอ่ายืดแข
ขยับนิดนึงเออทำที่แบบเบาๆปกติหมุนคออะไรอย่างเงี้ยเอียงคอเขาบอกว่าได้ผลดีเลย
นยืดแขนอะไรอย่างนี้เออ เออ ค่ะ
เขาบอกว่าอีกข้อนึงนะคะร้อยละห้าสิบแปดเนี่ยจะตั้งเวลานาฬิกาให้ตรงกับเวลาของจุดหมายที่พวกเขาไปโอ้ช่วยได้นะพี่นุ้งนิกอย่างเช่นเราไปประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อืม อืม
ตั้งเพิ่มไป สองสาม ชั่วโมงก็ช่วยได้เหมือนกันก็ปรับไปเองอืม
อือฮึ ค่ะ ก็ปรับไปเลยนะคะก่อนที่เราจะบินอืม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะร้อยละห้าสิบเอ็ดบอกว่าพวกเขาทำตัวให้ตื่นตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบิน
อืม คือไม่นอนอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
<laughs> เฮ้ยแล้วใครบินไปอเมริกาอเมริกาทำไงอะ เฮ้ย
<laughs> ไม่นอนนั่งดูหนังซีรีส์เกาหลีพกไปด้วยอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ก็ลงมาก็หลับเลยลงจากเครื่องมาเฮ้ยบางทีมันก็แบบว่า
<laughs> ไม่ได้เที่ยว
มันอาจจะเป็นแค่บางคนที่ได้ผลสำหรับคนที่แบบว่าบินใกล้ๆดีกว่า
อืม อืม โอเค
ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าร้อยละสี่สิบห้า
ค่ะ
ให้ออกกำลังกายแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง
อืมออกกำลังกาย จริงเหรอทำยังไงเดีย <laughs> วิ่งวิ่งรอบสนามบิน
ไม่ไม่ควรออกไม่จริงๆไม่จริงๆไม่ควรออกออกกำลังกายหนักหรือเปล่า
อ่าจ็อกกิ้งเบาๆวิ่งเบาๆวันหลังนะคุณผู้ชมเวลาเราจะขึ้นเครื่องน่ะเตรียมไม้แบตไปด้วยไปตีไปตีแบตกันก่อนเดี๋ยวเป็นอาการเจ้า
เบาๆเบาๆไปสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยธรรมชาติธรรมชาติ ยังไง ตีบนเครื่อง
ตีเครื่องเลยอ่ะ ก่อนขึ้นเครื่อง
ตีแอร์โฮสเตสเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
เพอเจอร์แล้วเริ่มเพอเจอร์แล้วเอามาดูข้อต่อไปดีกว่านะคะที่เขาทำมาแล้วแล้วก็พิสูจน์ว่าคนนี้เขาทำไม่ได้ผลก็คือให้เขาบอกว่าเขารับประทานยา
อ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน อ่ะ อืม
นะคะที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะคือร้อยละยี่สิบนะคะของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะบอกว่าเขาได้ทดลองรับประทานยาไวอาก้าจ้า
โอ
เอ้
ยเดี๋ยวนะมันเกี่ยวกันตรงไหนนี่
อ
<laughs> เออ
ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่มีคนทำมาแล้วบอกว่าไม่เป็นอาการเจ็ตแลกนะคะเขาบอกว่าไวอาก้าเนี่ยบรรเทาอาการที่เกิดจากอาการเจ็ตแลกได้นะคะเนื่องจากมีรายงาน
อืม ค่ะ
ชิ้นหนึ่งระบุว่าการรับประทานยาไวอาก้าค่ะสามารถช่วยบรรเทานะคะอาการเจ็ตแลกได้มีร้อยละประมาณ สามสิบสอง นะคะรับประทานยานอนหลับนะคะ
อืม
อีกร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะใช้ยาสมุนไพรนะคะแล้วก็อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะรับประทานยาป้องกันเจ็ตแลกนะคะสุดท้ายอีกร้อยละ ยี่สิบสอง รับประทานเมลาโทนิน
อ๋อที่เราหูพึ่งบ่อยๆอืม
เออ ใช่นะคะก็แต่ละคนก็กินยากันไปแต่เรื่องไวอาก้านี่จะแปลก
ไม่ เลือกเลือกเหอะไวอาก้านี่
แปลกนะดูดูไม่รู้เหมือนกันว่า
แปลกแปลก ว่าเกี่ยวกันไหมอืม
จะช่วยได้จริงหรือเปล่าหรือยังไง
อ่ะ
<laughs> อ่ะอีกข้อหนึ่งดีกว่ามาดูตรงนี้ก็บอกว่าถ้าใครไม่อยากเจ็ตแลกให้ดื่มแอลกอฮอล์
เฮ้ยดีอ่ะพี่นุ่มนิก
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะไปเมาบนเครื่องหรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ค่ะจัดให้แบบการออกกำลังกายเบาๆหรือว่าการรับประทานอาหารเนี่ย ก็ดีที่สุดละไม่เจ็ตแลกละแต่คนนี้เขาบอกเลยว่า
อืม
ต้องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นได้ผลจริงๆ ไม่มีอาการ jet lag เลยนะคะ บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะมึนแบบว่าเหวี่ยงอะไรเงี้ยได้หมด
ไม่ มันลืมหรือเปล่าเออ
เพราะว่าหลับ
ดื่มเสร็จแล้วหลับ
เพราะว่าหลับ
ตื่นมาก็ลืมว่ากี่โมงแล้วเนี่ยอืม
เออ ใช่อะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย การจะป้องกันอาการเจ็ตแลกเนี่ยเราควรเริ่มนะคะ
ค่ะ
ปฏิบัติตัวให้เหมือนกับที่เราปฏิบัติเมื่ออยู่ที่จุดหมายปลายทาง
อืม
นะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางจากบ้านนะคะ นั่นคือการรับประทานอาหารนะคะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
การออกกำลังกายนะคะ ซึ่งตามที่เราพูดไปเมื่อกี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีผล
อืม
เออ อาจจะแบบ
ที่ช่วย
เออบางคนก็แล้วแต่นะ อิทธิฤทธิ์ในร่างกายของตัวเองไม่เท่ากัน
<laughs> ถูกต้อง
นะคะแสดงผลออกมาไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะวิธีรับมือที่ได้ผลที่ดีที่สุดแล้วก็สมเหตุสมผลที่สุดคุณผู้ชมนะคะ ก็คือให้รับประทานอาหารแต่น้อยนะคะแต่ว่าอย่าให้ขาดเรื่องน้ำนะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่มื้อหนักแล้วก็รวมถึงแอลกอฮอล์ด้วย
อืม อืม
เอ
โอ้ดีนะ
อ นะคะ ซึ่งตรงนี้
ทำตามที่เราบอกเถอะ
ถูกต้อง <laughs> ทำตามทฤษฎีอย่างนี้จะดีกว่านะคะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ